แดดเมื่อชั่วโมงที่แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาฝนตก
เออ พอไหว้เสร็จก็
เม็ดใหญ่ด้วย
เออ พอไหว้เสร็จก็นั่นเลย ฝนตกเลย น่ะค่ะ
ท่านที่เรามา
อืม
สักการะท่านก่อน
อืม พอเนี่ยมา
ไอ้นี่เราก็กลับไปไปกดน้ำทีหลังได้ใช่ไหม
ก็ได้งั้นงั้น
อืม
กรวดน้ำที่หลังก็ได้
อ๋อ
บุญ
พระแม่ธรณีมาไหว้ อันที่สุดท้ายมาไหว้พระแม่ธรณีพอไหว้เสร็จฝนตกพอดีเลยค่ะ ตกแรงซะด้วยนะคะ
เม็ดใหญ่
อืม เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ อืม ผู้บรรยายก็ยังไม่รู้เลยว่าถึงตรงไหนมั่ง ตรงนี้เขา
เดี๋ยวจะผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับที่เขามาเรียกร้องกัน
เหรอ
ซ้ายมือมีสะพานพระรามแปดไหม
เหรอ
ไม่ใช่เป็นสะพานพระปกเกล้า
เออพระปกใช่ไหม
พระรามแปด
อืม
ตัวหนึ่ง
อืม มาแล้วไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้ร่มเย็น อืม ท่านบอกว่ายังไงต้องมาให้ถึงเราก่อน ท่านพรมน้ำมนต์ให้
ถ้าท่านถ้าท่านถ้าท่าน ให้โอกาส
ก็ต้องมา
มันมันจะสัมผัสได้อ่ะ
อืม
นี่
ก็ใช่ไง
ยังยัง มีบอกศาลเจ้าอากงข้างอยู่มานานเพิ่งรู้นะว่าศาลเจ้าแกอยู่ท่านอยู่นั้นอากงยิเจีย
อืม
อ๋อ
อืม
อยู่มาหกปีรู้แต่ว่าศาลเจ้าศาลเจ้าไม่รู้ศาลเจ้าอะไร
เขียนได้มิดก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
อืม
จนมาโอ้
จนมีรายการไปถ่าย
จน เออโอ้เศรษฐีคนจีนเขาไม่มูลเยอะแยะอันนี้โอ้เราก็อยู่มาหกปียังไม่รู้เลยว่าคือศาลเจ้านี่แต่ศาลเจ้าศาลเจ้ายังไม่เคยเดินผ่าน
อืม
ยังไม่เคยเดินผ่านไปเลยเพราะส่วนใหญ่ก็เดินกลับ
เนี่ย
ที่นี่มันศึกษาพันธุ์เก่าใช่ไหม
ใช่
เออ
แถวนั้นกลับ
อืม โอ้ เดี๋ยวนี้เขาบูรณะเขาทาสีใหม่เนาะ
อือฮึ
ก็ได้แต่ทาสีแล้วแม่ข้างล่างก็เน่าเหมือนเดิม
อืม
บนกำลังปรับเปลี่ยนใหม่
ก็มันก็ยังดีอ่ะเออ มันก็ยังดีอ่ะลูกเว้ย
อันนี้เขาเรียกว่าถนนข้าวอะไรวะข้าวสารทั้งแห่งคอกวัว
อันนี้ดินดินสอเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอันนี้คือกองสลากนี่แหละ
อืม
ของเก่า ใส่เมื่อกี้ข้าวสาร
มันมันก็ยังดีอ่ะลูก มันก็ยังดีที่แบบว่า
ไม่เขากันไม่ให้คนจรจัดไปนอน
อืม
ที่เขากันอย่างเงี้ยคนเล่ร่อนอ่ะ
อ๋อ อันนี้ อัน อันนี้ไม่ ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหม
เขามันที่หลวงมันเลยเขาคงเอาคืนที่คืน
เขาเลยต้องกันไว้อย่างงี้กันคนเล่ร่อน
อ๋อ
แกแกแกคงเอาคืนที่คืนแต่ไม่รู้จะทำอะไร
เข้าไปนอน เพราะว่าไม่งั้นคนเล่ร่อนมันก็จะนอนหนูเคยมาแจกของไง
อ๋อ เหรอ
แจกตอนนั้นช่วงโควิดมาแจกน้ำแจกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม มันก็จะเป็นกิจกรรมของจิตอาสา
อืม
ไปแถวหัวลำโพง สนามราชดำเนิน เนี่ยเขาเรียกว่าราชดำเนินมาแจกพวก
อืม อืม
เอ่อแมสแอลกอฮอล์
แล้วเขาทำไมไม่ให้เขาทำไมไม่ให้เช่านะ
ที่
ก็เป็นที่หลวงนี
เป็นที่ที่เขาว่าที่หล่งที่ทรัพย์สิน <laughs>
อ๋อ อ๋อเออเออ
ที่ทรัพย์สิน เขาคงจะเอาคืนแต่ว่าไม่รู้ทำอะไร
ก็ทุกอย่างโดนเปลี่ยนหมดแล้วอันนี้จะผ่านตรงนี้ดีกว่าผ่านตรงไอ้รอห้าป่ะ
ไม่ได้ผ่านรอห้า หรือจะผ่านก็ได้ให้แม่ดูก็ได้
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้เข้าไปไม่ได้แล้วไง
เข้าไปไม่ได้แล้ว
เหรอ
อืม พระที่นั่งอนันตสมาคมใช่ป่ะตรง
อ๋อ
แต่ก่อนแต่ก่อนที่ว่าเรามาไหว้
นั้น รอห้าตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
รอห้า
เออ
รู้
เออตอนนี้เขาไม่ให้เข้าแล้วเหรอ
เขา ไม่ได้
ใช่มัน
เหมือนจะเปิดให้เข้าเป็นบางเวลาหรืออะไรสักอย่างจะไม่ได้แต่ว่าอยู่ดีจะเข้าเออ
แค่เป็นงานไม่ได้มีเวลาเป็นงานเปิดให้เข้าตามงาน
แต่จะอยู่ดีจะเข้าไปอ่ะเข้าไม่ได้
อ๋อ
เขาสร้างรั้วสร้างอะไรกั้นหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวพาไปดู
อ๋อแต่ว่ารอบๆได้บางงั้นเหรอเนาะเราขับรถรอบ
ก็รอบๆก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าตรงนั้นเขาดินเข้าไม่ได้แล้วไง
ไม่มีเขาดินแล้ว
ๆเออเออ
เขาก็เลยกั้นตั้งแต่ทางนั้นเข้าไปเลยไง
อ่า
อ๋
ปกติเขาดินจะเข้ารูนั้นใช่ไหมล่ะ
อ อืมอืมอืม
เนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะเขาดินไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีเขาดินแล้ว
อืมอืม
เมื่อก่อนจะมีพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์ขี่ดึกๆอะไรเส้นพวกนี้มันจะขี่มาขี่รถเล่นกันอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปจบที่พืระ
อ ม
เนี่ยที่ที่ที่ตรงไปก็จะเป็นลานพระรูปที่เราเคยมาไหว้รอห้ารอห้ากันเลยเข้าไม่ได้แล้ว
ไอ อ่า ลานพระบรมรูปทรงม้า
อืม
ก็จะไปจุดเช็คอินไงจุดเช็คอินของคนขับรถมอเตอร์ไซค์กลางคืนจักรยานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้
อืม
เขาเอาคืนเนี่ยเขาเอาคืนที่คืน
ก็เดี๋ยวแม่มองไปก็จะเห็นว่ามันเป็นประตูรั้วเหล็กใหญ่
อ๋อ
เมื่อก่อนจะเป็นที่เข้าไปได้นี่เข้าไม่ได้
อ๋อเมื่อก่อนทุกวันอังคารเขาจะมาไหว้กันน่ะเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้
อืม
เนี่ยเขาเอาคืน
อืม
ท่านเอาคืน ทรัพย์สินเอาคืน
อืม
แต่ก็ไม่รู้จะ ท่านก็ทำเป็นวังของท่านแต่ว่า ก็ไม่รู้จะพัฒนาเป็นอะไรต่อแต่ว่าอ๋อ
ตรงสนามม้า
อ่าสนามม้าก็เป็นพระรูปรอเก้าอ่าเป็นอนุสาวรีย์
อืมเป็นลาน จะเป็นลานอ่า
เหรอ
ทำอ่ายังก็ยังทำ
ทำอยู่มั้งยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ยังทำไม่เสร็จดีหรอกยังทำอยู่เรื่อยๆ
เหรอ
อืมจะทำเป็นลานลานสวนสาธารณะแล้วก็มี
พระรูป
พระบรมฉายาลักษณ์ของเอ่อพระบรมรูปของ
บรมรูปของรัชกาลที่เก้าตั้งอยู่
ของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งอยู่
อืม
ช่วงวันที่สิบสามอะไรวันที่ห้าเขาเปิดให้เขาเขาก็เปิดตลอดแหละแต่ว่างานใหญ่ๆก็จะมีช่วง ที่มาที่หนูมา
อืม
นี่สนามมวยราชดำเนิน
ล่าสุดกัน
แต่ว่ามันยังมีอยู่ครบอ่ะมีดิ
ไม่ไม่มีไหม ไม่มี
มีอยู่
ราชดำเนินมีแต่ลุมพินียับเนี่ยสนามมวย
ราชดำเนิน แต่สนามมวยเรามีย้ายไปอยู่อเมริกา
อ๋อ อืม นี่ค่ะสนามมวย
ราชดำเนิน boxing boxing boxing
สนามมวยบล็อก
ฝรั่งมาชอบ อาร์ ดับเบิลยู เอส
อืม นี่ค่ะ พอไหว้พระเสร็จฝนก็ตก ไหว้หลักเมืองมาพอกลับมาไหว้แม่พระแม่ธรณีโอ้โหไหว้เสร็จโอ้โหท่านโปรยน้ำมนต์
นี่สหประชาชาติ
อืม
ยู เอ็น
อืม อื
ถามว่าเขา อ่าเนี่ยพระที่นั่งตอนนี้เขากั้นไปแล้ว
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เห็นนะเห็นประตูปะ
อ๋อ เออเออ
แต่ก่อนแต่ก่อนเราอยากเข้าไปข้างในได้ใช่ไหมล่ะตอนนี้เราเข้าไม่ได้แล้วเขากั้น
เข้าไปได้เลยนะ
อืม
เป็นรั้วแล้ว
อ่า
เป็นความเปลี่ยนแปลงพามาดูความเปลี่ยนแปลงอะไรมันเดินแล้ว
อ่า อ๋อ
เนี่ยไม่ได้
ห้าปีไม่ได้มา
อืมแล้ว
จริงๆก็ทำตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นแม่มาก็ไม่ได้มาดูไม่ได้อะไร
ก็ก็ก็ยังเข้าได้อยู่ตอนที่แม่มาตอนนั้น
อืม
คิดว่าเข้าได้อยู่
ไม่ได้
ห้าปีที่แล้วนะ
เขาเลิกทำแล้ว
เหรอ
ทางขึ้นของราชก็ปิดแล้ว
<coughs> เราเลี้ยวขวาเนี่ยเดี๋ยวเราตรงไปก่อนดีกว่า
หมุด ตรงไปก่อนหมุดขวาทางนั้น หมุดคณะราษฎรก็โดนยึดโดนรื้อไปแล้วยังทันยังมายังถ่ายเก็บไว้ได้อยู่นะนึกว่าหมุดอะไรวะอ๋อมีประวัติศาสตร์อย่างนี้นี่เอง
เหรอ อ๋อ
สองสี่เจ็ดห้าหมุดส้วม
อืม
ก็มันจริงๆมันก็มันก็เป็นเรื่องประวัติศาสตร์เขาแก้ดวงเมืองกัน เขาว่านะ มาตอกเอาไว้เพื่อเป็นการสะกด
สะกด
อะไรเงี้ยอันนี้เขาว่า แต่ถ้าเรามองในแง่มุมประวัติศาสตร์มันก็ควรจะยังอยู่ที่เดิมอ่ะมันคือประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าที่บ้านที่บ้านเขา
อืม
เขา เขาไม่อยากให้มี ไม่ว่าเขาไม่ได้เออ
ไม่อยากให้มีเรื่องนี้ขึ้นมา
<laughs> ว่าเขาไม่ได้
ไม่อยากให้พวกมี
อ๋อท่าน
มรดกทางคณะราษฎร
กะ
เออ
กั้นอย่างนี้ไว้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ปิดแต่ก่อนไม่
ก็เนี่ยไม่มีแต่ก่อนไม่มีที่ไหนล่ะ
แต่ก่อน
เออ